สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ NanceZa Talk นะคะ วันนี้ NANCEZA ก็จะมาสอนแล้วก็แนะนำนักลงทุนมือใหม่ที่จะเข้ามาในตลาดหุ้นนะคะ โดยสิ่งแรกเนี่ยที่นักลงทุนมือใหม่ที่ต้องรู้ก็คือ ดูว่าตลาดของหุ้นเนี่ยเป็นแนวโน้มอะไรนะคะ เป็น uptrend downtrend หรือว่า sideways ซึ่งทั้งหมดที่กล่าวนี้ก็คือทฤษฎีของ Dow Theory ค่ะ ซึ่งเมื่อเรารู้แนวโน้มแล้วเนี่ย เราก็จะรู้ action ของตลาด หรือว่า reaction ของแท่งเทียนบ่งบอกนะคะว่าคนในตลาดคิดจะซื้อขายหรือว่าเทของกันอยู่ค่ะ โดยนักลงทุนมือใหม่เนี่ยควรจะต้องมีแผนในการ trade หุ้นด้วยนะคะ ถ้าเกิดเราผิดแผนขึ้นมาเนี่ยเราก็ควรจะต้องมีจุด stop loss ด้วยค่ะ ไม่ว่าเพื่อนๆจะอยู่แนวแนวโน้มไหนเนี่ยเพื่อนๆก็ต้องมีจุด stop loss ด้วยนะคะ เพราะว่าตลาดเนี่ยมักจะเล่นกับอารมณ์ของคนค่ะ และคนเนี่ยก็จะแพ้อารมณ์ของตัวเองหรือว่า แพ้ความโลภของตัวเองนั่นเองค่ะ ซึ่งในตลาดหุ้นเนี่ยเราสามารถทำกำไรได้นะ ทั้งขาลงขาขึ้น แล้วก็ sideways ด้วยค่ะ โดยแนวโน้มแรกที่เราจะพูดถึงก็คือแนวโน้ม uptrend หรือว่าขาขึ้นนั่นเอง โดยแนวโน้มขาขึ้นเนี่ยเพื่อนๆบางคนที่ดูออกเนี่ยเขาก็สามารถที่จะไล่ราคาเพื่อจะไปเก็งกำไรได้นะคะ แต่ถ้าเกิดผิดแผนอย่างที่บอกค่ะก็ต้องมีจุด stop loss นะคะ เดี๋ยวเรามาดูเลยดีกว่าว่า กราฟเนี่ยดูว่าเป็น uptrend ยังไง ก็คือให้เพื่อนๆดูที่ high หมายเลขหนึ่งนะคะ ถ้าราคาเนี่ยทำ high สูงกว่า high หมายเลขหนึ่งเนี่ย เราจะเรียกว่ายก high หรือ higher high ถ้าสูงกว่า high หมายเลขสองเนี่ย เราจะเรียกว่ายก high เหมือนกันหรือ higher high ถ้าเปรียบเทียบกับ high หมายเลขหนึ่งเท่ากับ หนึ่ง บาท แสดงว่า high หมายเลขสองก็คือ สอง บาท high หมายเลขสามก็คือ สาม บาทนั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูฝั่ง low บ้าง ถ้า low ใหม่สูงกว่า low เก่า เราจะเรียกว่ายก low หรือ higher low ซึ่งตรงนี้ถ้า low ใหม่เนี่ยย่อต่ำกว่า low เก่า แบบนี้เนี่ยไม่ใช่ uptrend นะคะ มันจะเปลี่ยนแนวโน้ม อาจจะเป็น sideways หรือว่า downtrend ได้ ซึ่ง NANCEZA เนี่ยก็จะตีเส้น trend line ตรงฝั่ง low นะคะ เพื่อเราจะได้รู้ว่าถ้าราคาหลุดตรงเส้น trend line เนี้ยมันจะเปลี่ยนแนวโน้มแล้วค่ะ หรือถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะตีเส้น trend line ตรงฝั่ง high ก็ได้นะคะ เพื่อจะได้รู้ว่าถ้าราคาทะลุตรงเส้น trend line เนี้ยแสดงว่าราคาเนี่ยขึ้นค่อนข้างแรงเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันนะคะว่า uptrend เป็นยังไงบ้าง ตรงนี้ก็จะเป็นภาพของกราฟนะคะ เพื่อนๆดูออกกันไหมคะว่าตรงนี้เป็น uptrend ตรงไหน ตรงไหนคือ low หรือ higher low หรือ higher high หรือ high ตรงจุดไหน อ่ะเพื่อนๆลองดูก่อนค่ะ เดี๋ยว NANCEZA จะเฉลยให้ฟังนะคะ กราฟนี้เนี่ยเป็นกราฟที่ NANCEZA เคยวิเคราะห์ให้กับเพื่อนๆเมื่อ สาม อาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ โดยที่ NANCEZA เนี่ยก็จะตีเส้น trend line ทั้งฝั่ง high แล้วก็ฝั่ง low ตรงนี้ก็จะเห็นว่ากราฟเนี่ยก็คือทำ high higher high higher high หรือทำ low higher low higher low higher low ตามลำดับ จะเห็นว่าราคาเนี่ยได้ทะลุเส้น trend line ฝั่ง high ด้วยนะคะ แบบนี้คือราคาขึ้นแรงค่ะ ทั้งหมดนี้ก็คือกราฟ up trend หรือว่าแนวโน้มขาขึ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อในแนวโน้มแบบ downtrend กันดีกว่าค่ะ คือแนวโน้ม downtrend หรือว่าแนวโน้มขาลงเนี่ยก็คือก็คือแบบจะคนละด้านกับ uptrend นะคะ ก็คือฝั่ง high high ใหม่เนี่ยจะอยู่ต่ำกว่า high เก่า เราจะเรียกว่า lower high หรือ low ใหม่อยู่ต่ำกว่า low เก่า เราเราจะเรียกว่า lower low แบบนี้เป็นต้นค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูตัวอย่างกราฟกันนะคะ ว่าลักษณะของแนวโน้มขาลงเป็นยังไงค่ะ จากกราฟนี้เนี่ยเพื่อนๆดูออกกันไหมคะว่าตรงนี้เป็นแนวโน้มขาลงยังไง อ่าเดี๋ยว NANCEZA จะบอกให้ฟังนะคะ ก็คือ เวลาเราดูเนี่ยแนวโน้มขาลงอ่ะ NANCEZA จะตีขั้นบันไดเพื่อให้ดูได้ง่ายขึ้นว่า high ใหม่จะอยู่ต่ำกว่า high เก่า low ใหม่จะอยู่ต่ำกว่า low เก่า เราก็จะเห็นภาพได้ชัดมากว่าตรงนี้คือ lower high lower high หรือ lower low lower low เป็นต้นค่ะ แบบนี้จะดูภาพได้ง่ายแล้วก็ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ ถัดมาเป็นแนวโน้มแบบ sideway นะคะ ก็คือหุ้นเนี่ยก็จะออกข้าง โดยที่ราคาเนี่ยก็วิ่งอยู่แต่ในกรอบนะคะ คือราคาจะไม่ยก high หรือว่ายก low ราคาจะวิ่งไปชนแนวต้านหรือว่าวิ่งไปชนแนวรับนะคะ โดยที่ราคาเนี่ยจะชอบวิ่งอยู่ในกรอบ ที่ NANCEZA ชอบพูดว่าตอนที่ NANCEZA วิเคราะห์เนี่ยจะบอกว่าราคาเนี่ยห้ามหลุดกรอบนะ ถ้าหลุดกรอบเนี่ยให้ wait and see หรือเพื่อนๆอาจจะ stop loss ก็ได้ หรือถ้าเกิดทะลุกรอบบนเนี่ยราคาก็จะไปต่อ โดยหน้าตาของเทรนแบบ sideway เนี่ยอาจจะเป็นหน้าตาแบบนี้ก็ได้ หรือทรงนี้ก็ได้ หรือทำแบบทรงนี้ก็ได้เหมือนกัน เดี๋ยวเรามาดูกราฟจริงกันเลยดีกว่าค่ะ กราฟนี้เป็นกราฟ sideway นะคะ เพื่อนๆดูกันออกไหมคะ คือ NANCEZA เนี่ยจะทำการตีแนวต้านแล้วก็แนวรับนะคะ ถ้าราคาเนี่ยวิ่งชนแนวต้านหรือแนวรับแล้วไม่ผ่านเนี่ยแสดงว่าเป็นกราฟแบบ sideway ค่ะ เมื่อเพื่อนๆดูแนวโน้มตลาดเป็นแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็น up trend down trend หรือว่า sideways เนี่ย เดี๋ยวเรามาดูกราฟจริงกันดีกว่าค่ะว่าเพื่อนๆจะเก็งกำไรเมื่อเจอแต่ละแนวโน้มนี้ได้ยังไงค่ะ ซึ่งใน อี พี ต่อๆไปเนี่ย NANCEZA ก็จะสอนเกี่ยวกับแท่งเทียน Time Frame Indicator นะคะ แล้วก็ภาพรวมของกราฟนะคะ เพื่อนๆจะได้นำไปใช้ trade หุ้นได้จริงค่ะ กราฟนี้คือตัวอย่างของหุ้นแนวโน้มขาขึ้นหรือว่า uptrend นะคะ เราจะใช้หุ้น float นะคะ ที่เคยวิเคราะห์ไว้เมื่อ สอง อาทิตย์ที่ผ่านมา เอามาเป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆดูนะคะ สังเกตได้เลยค่ะ คือ NANCEZA เนี่ยก็จะตีเส้น trend line ทั้งข้างบนแล้วก็ข้างล่างนะคะ คือถ้าราคาเนี่ยชนเส้น trend line ด้านบนที่ทำ higher high นะคะ NANCEZA ก็อาจจะขายหรือว่าเก็งกำไรก็ได้นะคะ หรือถ้าเพื่อนๆจะรอราคาย่อลงมาเนี่ย แต่ราคาเนี่ยก็ต้องทำ higher low นะคะ ถึงจะเข้าไปรับอีกรอบ เพื่อแลกราคาหรือเอาไปขายตรง high ใหม่ก็ได้ค่ะ แต่เพื่อนๆก็ต้องมีจุด stop loss ด้วยนะคะ ก็คือง่ายๆ ราคาเนี่ยห้ามหลุดตรงเส้น trend line ถ้าหลุดคือจุด stop loss นะคะ หรือรอให้กลับไปยืนตรงเส้น trend line ก่อน ค่อยกลับไปซื้อนะคะ NANCEZA อาจจะพูดดูแล้วง่ายๆ แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ย เพื่อนๆก็ต้องใช้ประสบการณ์แล้วก็จินตนาการสูงมากเลยค่ะ กราฟนี้คือตัวอย่างที่หุ้นทำ sideway นะคะ ก็คือหุ้น เอ โอ ที ค่ะ โดยหุ้น เอ โอ ที เนี่ยก็ sideway มา สอง ปีนะคะ แถวราคา หกสิบ ถึง หกสิบแปด บาท คือถ้าเกิดเพื่อนๆจะเก็งกำไรเนี่ย เพื่อนๆอาจจะรับตรง หกสิบ แล้วก็ไปขาย หกสิบแปด บาท ซึ่งตรงนี้ก็เก็งกำไรได้หลายรอบเลยนะคะ กราฟนี้คือตัวอย่างที่หุ้นทำ sideway นะคะ กราฟนี้คือหุ้น บี เจ ซี ค่ะ ยกตัวอย่างง่ายๆ คือราคาเนี่ยได้ทำ sideway ตรงราคา สอง บาทถึง สองบาทสี่สิบ นะคะ ถ้าเพื่อนๆรับตรง สอง บาท แล้วเอาไปขายตรง สองบาทสี่สิบ เนี่ยกำไรก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะ กราฟนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ทำ sideway ค่ะ โดยหุ้น เอส วี ไอ เนี่ยก็ได้ออกข้างมาสักพักยาวๆนะคะ อยู่แถวราคา สี่บาทแปดสิบ ถึง ห้าบาทสี่สิบ ก่อนที่จะทำ high ใหม่นะคะ เพื่อนๆอาจจะเล่นทำกำไรแถวนี้ได้หลายๆรอบเลยค่ะ กราฟนี้คือหุ้นในตลาดขาลงหรือว่า downtrend นะคะ สังเกตได้ชัดเลยค่ะว่าเห็นเป็นรูปขั้นบันไดเลยค่ะ คือราคาเนี่ยทำทั้ง lower high กับ lower low ตลอดทางเลยนะคะ ซึ่งตรงนี้ถ้าเพื่อนๆคิดจะเก็งกำไรในตลาดขาลงเนี่ย อยากจะให้เน้นไปทาง option กับ ดี ดับเบิลยู มากกว่า แต่ไม่แนะนำให้นักลงทุนมือใหม่เข้าไปเล่นแทง put call หรือว่า short long นะคะ เพราะว่ามันมีความเสี่ยงสูงมากเลยค่ะ กราฟนี้เป็นกราฟสุดท้ายนะคะ ที่เพื่อนๆสามารถเอาไปเก็งกำไรได้จริงค่ะ ก็คือหุ้นนุสานะคะ สังเกตเห็นได้เลยนะคะว่าหุ้นตัวนี้คือแนวโน้มแบบ uptrend แต่ปัจจุบันเนี่ยได้ออกข้างทำ sideway ค่ะ เพื่อไปทดสอบแนวต้านแถว หนึ่งบาทหกสิบ นะคะ แล้วปัจจุบันเนี่ยราคาอยู่ที่ หนึ่งบาทห้าสิบเจ็ด สตางค์นะคะ โดย NANCEZA เนี่ยก็จะตีเส้น trend line ที่ทำ higher low นะคะ สังเกตได้เลยค่ะ คือถ้าเพื่อนๆจะเก็งกำไรหุ้นตัวนี้นะคะ แนะนำว่าราคาห้ามหลุดตรงเส้น trend line ที่ตีไว้ตรงศรสีเทานะคะ หรือห้ามหลุดแท่งเทียน hammer แถวราคา หนึ่งบาทห้าสิบ สตางค์นะคะ ถ้าราคาหลุดตรง หนึ่งบาทห้าสิบ หุ้นก็จะมีแนวโน้มลงมาเล่นออกข้างแถวราคา หนึ่งบาทสามสิบ ถึง หนึ่งบาทยี่สิบ บวกลบแถวนี้นะคะ แต่ถ้าราคาเบรกแนวต้านได้ตรง หนึ่งบาทหกสิบ ราคามีแนวโน้มขึ้นมาสอบ high แถวราคา หนึ่งบาทแปดสิบ ถึง สอง บาทเลยค่ะ วันนี้ NANCEZA ขอจบคลิปการสอนแนวโน้มตลาดหรือว่าทฤษฎี Dow Theory ไว้เพียงเท่านี้นะคะสำหรับนักลงทุนมือใหม่เนี่ยก็อยากให้กลับไปดูคลิปย้อนหลังของ NANCEZA นะคะ เพราะว่า NANCEZA เนี่ยก็วิเคราะห์อนาคตไว้ให้แล้วนะคะ ว่าเป็นไปตามที่ NANCEZA วิเคราะห์หรือเปล่า อยากให้เพื่อนๆลองไปทำการบ้านดูนะคะ ให้ดูว่าแบบไหนคือ uptrend downtrend หรือว่า sideways นะคะ เพราะว่า NANCEZA เนี่ยบอกไว้หมดแล้วค่ะ ไม่ว่าจะเป็นจุด stop loss หรือถ้าหลุดจุดนี้เพื่อนๆต้อง wait and see หรือว่าถ้าเกิดยืนเส้นนี้ได้เนี่ยราคาไปต่อ เพื่อนๆก็ลองไปตีกราฟของตัวเอง แล้วก็มาเปรียบเทียบกับของ NANCEZA ก็ได้นะคะ เพื่อนๆจะได้ฝึกแล้วก็ทำการบ้านของตัวเองมากยิ่งขึ้น เราจะได้เอาไป trade หุ้นได้ด้วยค่ะ แล้วก็ฝากให้เพื่อนๆรอ อี พี ต่อๆไปนะคะ เดี๋ยว NANCEZA จะทำ อี พี เกี่ยวกับการดูแท่งเทียน การดู time frame แล้วก็ indicator นะคะ เพื่อนๆก็รอติดตามได้เลยค่ะ ทางนี้เพื่อนๆอย่าลืมกด subscribe กดไลค์แล้วก็แชร์คลิปของ NANCEZA ให้กับเพื่อนๆท่านอื่นด้วยนะคะ แล้วเราไปเจอคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ